กราบสวัสดีผมนะฮะผม วันนี้นะอุ้ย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  ใช้ไม่ได้หรอแม่ง fail อ่ะ fail เกิน นะผมมันยังไม่ได้ ช่างมันนะ วันนี้ขอมา โอ้ย ดีไม่แรงเลยฮะ สอนลุดเครื่องเอาแล้ว มีสองโปรแกรมที่คุณต้องใช้ 4Share คุณคงมี 4Share กันนะแต่ผมลบทิ้งไปแล้ว 4Share ลบ 4Share แล้วคุณ search X Mode Game นะครับผม นะครับผม และมันก็จะมีแล้วพอคุณโหลด อันแรกเนี้ย แล้วพอคุณโหลดเสร็จคุณกดเข้าไปมันก็จะมีโปรแกรมเนี่ย ครับผม
จ้างเหลือมาอยู่ไหนส้ม
ขึ้นมาให้โหลดมันชื่อว่าโปรแกรมว่า King Loot นะ คุณเข้าไปแล้วมันก็จะมี คุณกดแล้วมันก็จะ1 2 3% 4 5มันก็จะเริ่มรุดเป็นเปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์นะครับผม
พื้นเลย
พ่อกับแม่ผมคุยกันนะ